สวัสดีครับฟาร์มไก่ต๊อกตาบุญครับผม
ออกมาแล้ว
วันนี้มีลูกไก่ฟ้าคอแหวนแดงเพิ่งออกจากตู้ฟักครับผม นี่ไก่ฟ้าคอแหวนแดงก็อยู่ประมาณ สี่ถึงห้า วันครับ ร่างกายก็ประมาณแข็งแรงก็ประมาณนี้ครับผม ชุดที่ออกก่อนชุดเมื่อกี้ครับผม
แข็งแรงดีทุกตัวครับ
นี่จะเป็นชุดพ่อแม่พันธุ์ที่ฟาร์มนะครับ ปีนี้ ปีที่แล้วครับผม ออกไข่ดีมาก ปีนี้ออกไข่สองครั้งแล้วนะครับผม นี่รอบที่สองแล้วนะครับ ยังมีเชื้อดีเหมือนเดิมนะครับ งงมากครับปีนี้ ถ้าใครสนใจนะครับ ติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า แปด เก้า เก้า ห้า สอง ครับ
ออกมาเรื่อยครับ